ท่าไม้ตายคืออะไรครับ เขาเรียกว่า trade setup เป็นวิทยายุทธหนังจีน ถ้าถนัดที่เราทำได้ซ้ำซ้ำระดับที่ว่าไม่ต้องลังเล แต่ถ้าคุณยังเงอะเงอะงะงะยังลังเล เข้าดีไม่เข้าดี อันนั้นเขาเรียกว่าท่าเกือบตาย แต่ยังไม่ตายเพราะยังไม่กด กดปุ๊บตายปั๊บเพราะไม่มีความมั่นใจ เคยเห็นไหมบางคนกดปุ๊บถาม stop loss อยู่ตรงไหนครับ สักพักหนึ่ง TP อยู่ตรงไหนครับตกลงเทรดด้วยจิตวิญญาณหรือเปล่า เทรดทุกท่าไม่ได้หรอ ไม่ได้ จริง ๆ มีท่าเทรดหลายท่าได้ แต่คุณจะต้องมีท่าไม้ตายประจำอย่างน้อยหนึ่งท่า เหมือนที่บรูซลีบอก ผมไม่กลัวคนเตะหมื่นท่า แต่ผมกลัวคนเตะท่าเดียวหมื่นครั้ง ตามหาท่าไม้ตายตัวเองมีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยนะ ระบุ setup เมื่อกราฟเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้น มันจะต้องทำแบบนี้ 2 ต้องระบุ time frame ระบุเลยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ใน time frame นี้คุณจะทำอะไร 3. ระบุผลิตภัณฑ์ที่จะฝึกเทรดด้วย คือสมมุติคุณมีท่านี้คุณเทรดทองถนัดมากแต่มันไม่ได้แปลว่าท่านี้มันจะ work กับน้ำมันนะ มันไม่ได้แปลว่าท่านี้จังหวะนี้ time frame นี้มันจะ work กับดัชนีนะ เราจะเก่งเป็นท่าเป็น time frame และเก่งเป็นผลิตภัณฑ์ วันนี้ใครอยากเปลี่ยนตัวเอง เบื่อและเทรดได้ได้เสียเสียชีวิตแบบนี้ไม่เอาแล้ว พี่ภูมิเลยทำคอร์สออนไลน์นี้ขึ้นมา ฝึกหาท่าไม้ตาย backtest 100 ล้าน เป็นมินิคอร์ส ถ้าเกิดใครสนใจบอกมาบอกว่าสนใจสำหรับคนที่ว่าเทรดแล้วยังงงว่าตัวเองจะฝึกยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ